อะไรนะ ของบทำละครคุณธรรมหนึ่งล้านบาทยี่สิบตอนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ คือหนูฝันอยากทำละครคุณธรรมอะค่ะ ที่ผลิตโฆษณาออกไปแล้วเนี่ย มียอดวิวหลักล้านให้ลูกค้าด้วยนะคะ
เด็กเจนนี้นี่มันไม่ไหวจริงๆ แล้วนี่พวกเธอมาทำอะไรกันเนี่ย
เอ่อ
อ่าคือพวกเราเชื่อในความฝันของน้องระดาค่ะก็เลยมาด้วย
อ๋อเชื่อในความฝันเชื่อในความฝัน
เอ่อ
เอางี้ ไปหางบทำเอาเองเชื่อในความฝันเชื่อในความฝัน
เออแต่มันต้องใช้เงินด้วยครับบอส
ไว้จะมาเสนอใหม่นะคะ โอ้โห คอมเครื่องนี้อายุเท่าพ่อพี่ได้มั้งเนี่ย เก่าขนาดนี้จะตัดได้เหรอวะเนี่ย
เออดิ แล้วอุปกรณ์กล้องกับไฟโคตรน้อยเลยน้อยไม่พอนะโบราณชิบเป่งเลย
ขอโทษนะคะพี่ๆ อุปกรณ์ที่หนูพอหาได้ก็ มีเท่านี้อะค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ไว้หนูเนี่ยจะพยายามหามาให้อีกค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ช้าหน่อยแต่ก็น่าจะได้อยู่แต่เงินเดือนพวกพี่อ่ะต้องสูงหน่อยนะ
เงินเดือนเหรอคะ
พี่ไม่ขออะไรมากหรอก มาม่าวันละสามห่อก็พอโซเดียมไม่ถึงทำงานไม่ไหววะ
พี่ขอด้วยแต่เพิ่มเนื้อด้วยนะไม่มีเนื้อไม่มีแรงทำงานนะ
ได้เลยค่ะ จัดให้
เฮ้ยแต่อย่าเข้าใจผิดนะที่พี่ทำเนี่ยพี่ไม่ได้ทำเพื่อระดานะแต่ทำเพราะอนาคตของพวกเราต่างหากใช่ป่ะแพท
เออ พี่ว่า เริ่มทำงานกันเลยดีกว่าไหม
ไปลุย
ดูเลย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณไข่มุกหรือเปล่าคะ อ๋อคือพอดีว่าอยากจะติดต่อมาให้ทำการแสดง ฮัลโหลค่ะ
โอ้ยค้างอีกแล้ว
ระดาไฟมันสว่างได้มากกว่านี้ไหมอะพี่ดูตัวหนังสือแล้วปวดตาว่ะ
พี่หยกลองงบอีกหน่อยนะคะ ไว้ถ้าหนูได้งบมาเนี่ยหนูจะรีบเปลี่ยนให้เลยค่ะ
นั่นไง
เรียบร้อย เป็นไง จากหนึ่งเหลือศูนย์เดี๋ยวกูจัดการเองไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวนะ มึงแน่ใจนะแพท
เชื่อมือเทคโนโลยีจริงๆ นี่นี่นี่ นะ เป็นไงสว่างวาบ ทำงานสบายแล้วเพื่อนเอ้ยมึงโคตรฉลาดเลยว่ะ ไม่มีอะไรเหมือนทำงานในผับ โอ้โห ตาจะบอดไหมเนี่ย
หลักการของการเขียนบทคือต้องใช้สามองค์ องค์ที่หนึ่ง การปูตัวละคร
อ่ะ ทีนี้ลื่นๆเลย
อืมหนูว่าบทเนี้ยใช้ได้แล้วนะ แต่ หลักการของการจัดไฟอะคืออะไรหรอ
Key Point Lighting มั้งน่าจะประมาณนั้นแหละ
ความรู้แน่นขนาดนี้ เริ่มถ่ายกันเลยปะล่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ไปค่ะ
ฮัลโหลค่ะพี่เอ่อตอนนี้หนูอยู่หน้าตึกแล้วอะค่ะ จะขอใช้สถานที่ด้านหน้านิดนึงได้ไหมคะ
ข้อของฉันพิการอยู่บ้านยาว
มึงว่าแสงประมาณนี้ได้ปะวะ
ตามบอดสีปะเนี่ย มันโอเวอร์ไปมึง drop ลงมาดิ
หนูว่า ช็อตนี้ไม่ได้เลยอะพี่ ไม่ไม่อินเลย
แต่เราถ่ายมาแค่นี้
เหรอ
ได้ ได้ ดูหน่อยว่าได้เปล่า โอเค เรียบร้อย รอดูนะ
เฮ้ย พี่ ใช่ หนูว่าอันนี้แหละ อย่างอินเลยว่ะ เก่งมาก เก่งมาก มาพี่
ได้แล้วใช่ไหม
เก่งมาก
ได้โดนแล้ว
ความยาวเจ็ดนาที นี่เป็นวิดีโอละครคุณธรรมที่สนุกที่สุดที่ผมเคยดูมาเลยเนี่ย
งั้นแสดงว่าบอสยอมลงทุนแล้วใช่ไหมคะ
ไม่อะ
อ้าว
ใช้งบลงทุนหนึ่งล้านบาท เศรษฐกิจแบบเนี้ย มันเสี่ยงเกินไป
แต่ว่าคนส่วนใหญ่นะชอบดูละครคุณธรรมแบบนี้มากเลยนะคะ
ยังจะเถียงอีก เธอรู้อะไรไหม ตอนนี้เนี่ย ตลาดจะถูกแทนที่ด้วย เอ ไอ และการผลิตวิดีโอ เอ ไอ หนึ่งคลิปเนี่ย ใช้งบ หนึ่งพัน บาท ไปจ้างคนหนึ่งคลิป หกหมื่น บาท อย่างนี้ต่อไปใครก็จะใช้คนกัน
แต่ถ้าเราใช้คนแสดงเนี่ยมันสนุกกว่าจริงๆนะคะ
เลอะเทอะ เปื้อเปื้อน ไม่มีสมอง ไม่คุยด้วยแล้ว
เป็นไงบ้าง
หนูว่า เรายุบทีมเถอะ
อะไรอะไรวะดาดา แค่นี้ต้องยุบทีมเลยวะ ฮะ ไม่มีเงินเราก็หาใหม่ได้นี่ทำไมแค่นี้ต้องยอมแพ้ด้วยอะ
ระดา แกเป็นคนพาพวกพี่สองคนเดินมาเส้นทางนี้เองนะ แล้วทำไมตอนนี้จะมาบอกว่าจะยอมแพ้อะ ถามจริง นึกถึงความรู้สึกพวกพี่บ้างปะ
พวกพี่คิดว่าตัวเองเป็นใครวะ ตื่นสักทีเถอะ ถึงแม้ว่าเราจะดีแค่ไหนเก่งแค่ไหนสุดท้ายถ้าเราไม่มีเงินทุนอะ มันมันมันก็แค่นั้นป่ะพี่ อยู่กับความเป็นจริงสักที เราแม่ง มันก็แค่พวกห่วยอะ ไปเถอะ ส่วนเงินเดือนที่หนูค้างพวกพี่ไว้ตลอดหลายปี หนูจะรีบหามาคืน
โคตรผิดหวังเลยว่ะ
เธอแม่ง ไม่เหมาะกับเป็นหัวหน้าคนหรอก
อ้าว ไปไหนกันหมดอะ รู้อย่างนี้นะ พี่ไม่น่าทำอาหารไปเยอะเลย
พี่ยังไม่ไปเหรอคะ หนูยุบทีมแล้วค่ะ ส่วนเงินเดือนที่หนูค้างพี่ไว้เนี่ย หนูจะรีบหามาให้นะคะ
ยุบทำไมอ่ะ หนังที่หนูส่งมาให้พี่ดูก็สนุกดีนี่
ถึงละครมันจะสนุกแค่ไหนอะค่ะ สุดท้ายถ้าเราไม่มีนักลงทุนเนี่ยมันก็เป็นได้แค่คลิปวิดีโอกระจอกกระจอก
แต่ว่าสิ่งที่พี่เห็นเป็นความหวังเลยนะระดา คลิปที่เธอส่งมาให้พี่อ่ะ พี่ส่งเข้าไปในแชทกลุ่มเพื่อนพี่อ่ะ มีแต่คนบอกว่า หุ้ยชอบสนุกดี จริงๆ
แต่ หนูไม่มีเงินลงทุนเลยอะ
ตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาหรอกระดา ลองคิดดูดีๆ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณพี่มากๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ฉันมีความฝันที่อยากจะเห็นละครคุณธรรม เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ฉันสร้างช่องชื่อว่าดอยแม่สลองสื่อสังคมออนไลน์ ฉันอยากให้เพื่อนๆสนับสนุนเรา
ฉันเป็นแฟนคลับเก่ามาหลายปีแล้ว เงินโอนไปให้แล้วนะ จะคอยติดตามต่อไปนะ
ขอมอบความช่วยเหลือเล็กน้อยจากใจ นี่ถือเป็นความฝันที่อาจเรียกได้ว่าเป็นความฝันของหลาย ๆ คน
ค่ะ
สุดยอดมาก รอคอยให้เปิดตัวเลย สู้ ๆ นะ
ค่ะ
ช่องดอยแม่สลอง สื่อสังคมออนไลน์ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บริษัทเราอยากร่วมลงทุนกับช่องคุณ มูลค่า สิบ ล้านบาทครับ
สิบล้านเหรอคะ จริงไหมคะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ระดา แกเป็นคนพาพวกพี่สองคนเดินมาเส้นทางนี้เองนะ แล้วทำไมตอนนี้จะมาบอกว่าจะยอมแพ้อะ โคตรผิดหวังเลยวะ
เธอแม่ง ไม่เหมาะกับเป็นหัวหน้าคนหรอก
ขออภัยค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้ ขออภัยค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้
พี่ๆคะ กลับมาทำงานกับหนูได้ไหมคะ หนูหานักลงทุนได้แล้วค่ะ หนูขอโทษ หนูไม่น่าพูดแบบนั้นออกไปเลยอะ ให้โอกาสหนูอีกรอบได้ไหมอะ หนูจะไม่ทำแบบเดิมแล้วอะ กลับมานะ กลับมานะ
มองอะไรเรา รอบนี้ไม่ได้มาทำเพื่อเธอซะหน่อย
ที่กลับมาทำรอบเนี้ยเพราะความฝันของพวกเราต่างหาก
ครั้งนี้เราจะไม่ยอมแพ้ สู้ไปด้วยกันนะคะพี่ๆ
อืม หลบไปได้แล้วไปขอที่คืนด้วย ไปไปไปโอ้โหแล้วคอมอย่างโบราณยังเอากลับมาใช้อีกอุตส่าห์ทิ้งไปแล้ว
บริษัทดอยแม่สลองสื่อสังคมออนไลน์ กวาดรายได้โฆษณาจากลูกค้าทั่วประเทศ คนดูไม่ถึง หนึ่ง ล้านวิว ไม่คิดเงินค่ะ แถมราคาเริ่มต้นเพียง หกหมื่น บาท ฟรี location กว่า สามสิบ จุด คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ โปรจัดเต็มมากค่ะท่านผู้ชม
ทุกคน ออฟฟิศใหม่เป็นไงบ้าง อ้าว หายไปไหนกันหมดเนี่ย พี่โอช่วยดู dialogue นี้หน่อยหนูว่ามันยังไม่ make sense หลายเรื่องฉันเองก็ยังไม่เข้าใจ หลายคำถามก็ยังไม่มีคำตอบ การมีชีวิตอยู่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพื่อให้เราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือสร้างสิ่งมหัศจรรย์บางอย่างได้